วิธีตั้งสถานะโสดใน Facebook เมื่อคนอื่นเข้ามาส่อง Facebook ของเรา เขาก็จะเห็นว่าเราโสดแบบนี้เลยนะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้า Facebook ต่อไปมากดรูปโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยครับ เข้ามาแล้วมากดแก้ไขโปรไฟล์ ต่อไปให้เลื่อนลงมานะครับ และมากดแก้ไขในส่วนรายละเอียด หน้าต่อไปนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอลงมา จนเจอสถานะความสัมพันธ์ ให้เรามากดเพิ่มสถานะความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดสถานะความสัมพันธ์ตรงนี้ และเลือกสถานะความสัมพันธ์ที่เราต้องการจากหน้านี้ได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับ คลิปนี้ตั้งเป็นโสดแล้วกันนะครับ ก็กดโสด เสร็จแล้วเราสามารถเลือกการแสดงผลจากตรงนี้ได้ครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากจะให้ใครเห็นสถานะว่าเราโสดบ้าง ก็สามารถเลือกได้จากส่วนนี้นะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมเลือกเป็นสาธารณะแล้วกันนะครับ เมื่อเราตั้งค่าสถานะความสัมพันธ์เสร็จแล้ว ให้เรามากดบันทึก เสร็จแล้วนะครับสถานะความสัมพันธ์ มันก็จะมีสถานะโสดขึ้นอยู่แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปให้เรามาดูส่วนนี้นิดนึง ถ้าเพื่อนๆนะครับกดติ๊กถูกในส่วนนี้ สถานะโสดมันจะไปแสดงผลบนหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรา แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการนะครับ ก็กดติ๊กถูกออก ตรงนี้สามารถเลือกได้ อาจจะตัวอย่างนะครับ ผมจะนำสถานะโสดไปแสดงผลบนหน้าโปรไฟล์ Facebook แล้วกันนะครับ ก็กดให้มันติ๊กถูก แบบนี้และมากดบันทึก โอเคครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับในหน้านี้ และในหน้าโปรไฟล์ Facebook ให้ดึงหน้าจอลงมาแบบนี้ 1 ครั้ง เสร็จแล้วนะครับสถานะโสดมันก็จะมาอยู่บนหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราแบบนี้ ถ้าคนอื่นเข้ามาส่อง Facebook ของเรานะครับ เขาก็จะเห็นว่าเราโสดแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปตั้งค่าได้เลยครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ